สบายดีพี่น้อง สุผู้สุคน พ้อกันนำพ่อหวัน tks พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ลมพี่น้องเอ้ย หากบ่หนาวปานใด เป็นลม ตอนแลงๆ สิหนาวบ่จัก คลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้องเอ้ย สบายดีตอนแลงๆ แล้วก็จักหน่อยก็แลงๆ ก็สุขสันต์วันคริสต์มาสพี่น้องเอ้ย เบิดสุผู้สุคนพี่น้องต่างประเทศนะ ตอนนี้เพิ่นกำลังเริ่มเตรียม เริ่มสิฉลองวันคริสต์มาสแล้วนะพี่น้องเนาะ เนื่องในวันคริสต์มาสขอให้พี่น้อง FC ทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อายุมั่นขวัญยืนนะพี่น้องเนาะ กระเบื้องพี่น้อง กระเบื้องติดแอวเฮือน ในเฮือนนะ เพราะว่าสิฟ้าวติดแล้วก็สิฟ้าวทาสีรองพื้นก่อนนะ ทีแรกพ่อหวันสิทาก่อนนั่น ติดมันสิบ่ติด ติดอันนั้น พอดีเงินเดือนออกพอดีพี่น้อง ก็เลยว่าไปซื้อ ซื้อไปประมาณเบิดแก๊สหนึ่ง 300 พี่น้อง กระเบื้องนะ เบิดไปประมาณ 5,000 ปลายนี่ เอ้ย 4,000 ปลาย 4,000 กับ 5,000 นี่พี่น้องเอ้ย 16 แก๊ส แก๊สหนึ่ง 300 3 3 10 10 3 16 แก๊สเนาะ เกือบประมาณ 5,000 นี่แหละ 5,000 ปลายจักหน่อย โอเค เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งนะพี่น้อง เพราะว่าประตูมันเป็นปาโนพี่น้อง ปาโนแล้วก็พ่อหวันก็เลยซื้อแอวที่ติดเนี่ยเป็นปาโนพี่น้อง เข้าไปในเฮือนก็บ่มีหยังนะพี่น้องเอ้ย บ้านนี่ก็บ้านนี่ เป็นรูปไข่ข้างในพี่น้อง ไข่พี่น้อง นี่พี่น้อง เบิ่ง ซื้อมา 16 แก๊สพี่น้อง พ่อหวันสิติดมื้ออื่นนี่พี่น้องเอ้ย อาศัยเสี่ยวเป็ดเนี่ยมาซอย นี่ แอวพี่น้อง เพราะว่าประตูบ่อยากเห็นนะพี่น้องเนาะ เบิ่งพอสิประมาณที่ประตู เพราะว่าประตูก็เป็นปาโนพี่น้อง นี่ เป็นปาโนแบบนี้ ประตูของเอี่ยมแต่ละปองนะพี่น้อง ปาโนสองหน้า แล้วก็พ่อหวันก็เลยซื้อลายแบบนี้พี่น้อง แก๊สหนึ่งมีสี่แผ่นพี่น้อง นี่ แก๊สหนึ่งมีสี่แผ่น มันเป็นกระปูดนะพี่น้อง เป็นปูด เป็นปูด สีติดแอวเลย เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งเลย ติดก็สิติดแบบลักษณะนี้ โจโจโจ เด้พี่น้อง มันก็สิเป็นแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย นี่ ลายก็จะเป็นแบบนี้เลย แอว รอบเฮือนเลยพี่น้อง รอบเลย รอบเลย พ่อหวันคิดลายเองประมาณ 16 แก๊สปลายหน่อยหนึ่งแหละพี่น้อง บ่พอยังซื้อใหม่ นี่ เพราะว่าเฮาติดแล้ว ติดแล้วจังสิทาสี จังสิทาสีห้องพื้นพี่น้อง งามบ่พี่น้อง ลายนี่ ทีแรกว่าสิเอาไม้พี่น้องเฮ็ด บ่มีเงินพี่น้องเอ้ย หาเงินบ่ค่อยได้ช่วงนี้ นี่ นี่ เบิ่ง เป็นปูดได้พี่น้องเอ้ย เป็นดูดๆ ขึ้น อันนี้ก็เป็นหินอ่อนพี่น้องเอ้ย หินอ่อน โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดตามมีนั่นล่ะ มื้ออื่นสร้างเป็ดกับพ่อวันสิมาลุยมื้ออื่นนะ ความกว้างก็50พี่น้อง50คูณ80เด้อพี่น้องเอ้ยแผ่นหนึ่งนะพี่น้อง โอเค ออกไปหาเพิ่นก่อน ผู้หญิงเพิ่นเฮ็ดหยังน่ะ ทุกเพิ่นถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยเพิ่นถ่ายทำอยู่ เบิ่งวิธีการถ่ายทำพี่น้องเอ้ย วิธีเพิ่นถ่ายทำถ่ายคลิปพี่น้อง มีกาน่าน้องนัทแม่น้อย แล้วก็ <laughs> บ่าวแพทย์สนุก <laughs> นะ แม่น้อย สวัสดีพี่น้องนะ
สวัสดีพี่น้องมากินตำป่า
ตำปลา ตำ
อาหาร
อันนี้เป็นอยู่ในคลิปน้องนัทเด้อพี่น้องน้องนัทพวันแม่น้อย บรรยากาศยามแลงพี่น้องหนาวเลยมื้อนี้พี่น้อง เอา
ทุกคำเหมือนเดิม
ทุกคำเหมือนเดิม อ้าวข่อยท้องบ่ค่อยดีพากันเอาโดด พักผ่อนบ่ทันแล้วเลยพี่น้องเอ้ย <coughs> ไม้เมื่อยว่านี่สิค้นไม้ เมื่อวานนี่ก็สิค้นไม้ก็ บ่ทันอันนี้ ทั้งกล้องอยู่อันนี้เดี๋ยวมาออกเบิดแล้วพี่น้องนี่เลย มาออกเบิดแล้ว มาออกเบิด ยังบ่ทันได้เก็บเลยเพราะว่าวันเมื่อยว่านี่ เบิดมื้อนอนเบิดมื้อบ่ได้เฮ็ดหยัง เพิ่นน่ะทาสีแล้วจังสิอนามัยพี่น้องยังบ่ทันได้อนามัยนี่ โอเคพี่น้อง วันสิเป็นนั่งเขาคิดเพิ่นก่อน เอาปลาไปข้างในพี่น้องเอ้ย ปลาข้างนอกคือของโซนน่ะก็ทุบแตก <laughs> ไม่บ่มั่นใจ อยู่ร้านอื่น350เลยพี่น้อง350แก๊สหนึ่งเนี่ยอันนี้ไปซื้อร้านหมู่ร้านค้าประจำที่ว่าพอวันไปเอาเครื่องมาเฮ็ดเฮือนเสาอ้นหั่นน่ะพี่น้อง โอเคถ้าเบิ่งติดตามเนาะมื้ออื่นพอวันสิ อันถ่ายเบิ่งตอนปูตอนสร้างเป็นมาปู เพราะมันใหญ่จังซี่พอวันก็บ่กล้าเฮ็ดคนเดียว บ่กล้าปูคนเดียว มันใหญ่มันยาวแหละ มันผิดแต่มันยากพี่น้องเอ้ย ต้อง ให้สร้างเป็ดมาเพราะว่าสร้างเป็ดสำนันกว่าพอวันเด้ ให้เพิ่นมาเอาเขาเหลี่ยมเขาแจ้เขาหยังมองต้นเสาหั่นก่อนนะแต่บัดยาวๆไปพอวันก็สิเป็นคนปู โอเค เฮือนชาติก็บ่มีหยังหรอกพี่น้องเฮือนใหญ่แต่เฮือนข้างในยังบ่มีหยังเลย พอบ่ทันแล้ว แต่ว่าสิคุมติดแอลแล้วก็สิทาสีสิเฮ็ดเพดานนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เดือนนี้ก็ได้แต่กระโดงมาติดนี่แหละเดือนนั้นก็ ใส่เก็บไว้ค่าใช้จ่ายเงินเดือนก็ได้ ไป พาออกไปนอก หินกระโดตัวนี้กันของน้องสาว เพิ่นซอยดอกเป็นหินอ่อนพี่น้องเอ้ยเพื่อนก็จะหกเนาะพี่น้องเนาะ อยู่กัน3คน นั่น มันขั้นครัว ห้องน้ำไปทางนี้ โอเค ลงออกไปหาเพิ่นก่อน เขาคิดดูเพิ่นกันพี่น้อง แซ่บบ่ว่าท่าน
แซ่บ
เอาแล้วข่อยกินบ่ได้
แซ่บจนบ่ปาก
พิษ
แซ่บจนบ่ปาก แซ่บหลายพี่น้อง
แซ่บอยู่เนาะ
<laughs> มันก็กล้องพี่น้องเอ้ยถ่ายทำนี่แหละมีแต่กล้องนี่แหละโทรศัพท์มือเดียวนะพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์มือเดียวนี่แหละถ่ายนะกับของหวานเครื่องหนึงเท่านั้นตัดต่อกันในโทรศัพท์ บ่มีหยัง หลายขั้นตอนนะพี่น้องครับจำเป็นนะก็ ทูๆไถๆเลยถ่ายพี่น้องเบิ่ง <laughs> บ่ได้มีคอมบ่ได้มีคอมบ่ได้มี โน้ตบุ๊กบ่ได้มีอัน อีสังนี่ที่มาตัดต่อแต่โทรศัพท์ไผโทรศัพท์มันพี่น้องเอ้ย มันไป
ไป คุณทำใช่ไหมไปไหม
เอาเจ็บกระเพาะข่อยกินบ่ได้
บ่กินบ่ได้บ่
ยอมบ่ได้ไข่ลูกแห้งไข่ลูกแห้งพิษได้พี่น้องเอ้ย
ได้นะ
ความดันไข่ลูกมันบำรุงหลายพี่น้อง
ไข่ลูกแห้งกระเต็กได้ คิดอยู่แล้ว
พิษ ประเภทไข่ลูกนี่แห้งแบบ มันมีอันนั้นหลายบำรุงหลายเพิ่นห้ามกินเด็ดขาดไข่ลูกเนาะ
มีเกลือเทียมบ่
บ่ไอ้ทั้งมัน
คลิปนี้ก็ลาไป
โปรตีน
โปรตีนหยังแล้ว
ก่อนเลยจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ
น้องรักก็ลาคลิปแล้ว
ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง น้องนัทพวัน
มืดมันมืด
แม่น้อยเด้อจ้า
ลาไปก่อนนะจ้า
อย่า ลืมฝากส่องพวันเด้อ
บ๊ายบายพี่น้อง
ฝากส่องพวันนี่ที่แหละ
ฝากช่องพวัน tks ด้วยจ้า
tks เด้อพี่น้อง
เราเพื่อนตัวสอง
หน้าตาอ้น
บ๊ายบาย
บาย
เท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยนี่มานั่งพอกินแล้วก็โอ้ยมันนั่งตะหมอบตอบขาบ่ได้ <laughs> นั่งตะหมอบตอบขาบ่ได้ บรรยากาศยามแลงพี่น้อง ตอนนี้กำลังตกดิน อีกรอบเนาะพี่น้องเนาะ สุขสันต์วันคริสต์มาสแล้วก็ ภาษาอังกฤษได้น้อย Merry Christmas บ่ภาษาอังกฤษนะ Merry Christmas โอ้ต้องถามอาจารย์ <laughs> เบิดสุผู้สุคนเลยพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ เพิ่นก็ทางพี่เขากำลังเตรียมพร้อมนี่แหละ ในเมืองในนาเพิ่นแต่บ้านนอกบ่มีเนาะเพิ่นบ้านนอกนะ ตอนในเมืองก็เตรียมพร้อมฉลองอยู่ วันนี้อ้ายเพิ่นก็ ถือศาสนาคริสต์พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็โทรมาให้ไปนะบ่จักสิไปเพิ่นถือศาสนาคริสต์แต่ยังเพิ่นไปเรียนอยู่เยอรมัน กลับมาเพิ่นได้เมียมาแต่เยอรมันน่ะเมียก็ เป็นคนลาว คือกันแหละอยู่บ้านนี่ในแถวสวรรค์นี่น่ะ เพิ่นก็เลยเข้าศาสนาคริสต์กับเมีย เพิ่นก็โทรมาอยู่ว่าบ่ไปให้ไปร่วมงาน เฉลิมฉลองวันคริสต์มาสนะเพราะวันก็บ่มีเวลาไปแล้วเพราะว่าไปแล้ว เพิ่นมีซี้นงัวเพิ่นล้มงัวล้มแบ้ล้มหยังนั่นน่ะเฮ็ดกินแต่บ่มีเหล้ามีเบียร์เลยพี่น้องเอ้ยศาสนาคริสต์ก็โอเคอยู่บ่มีเหล้ามีเบียร์มีแต่น้ำหวาน งานแต่งลูกงานแต่งหลานก็ กินแต่น้ำหวานพี่น้องเอ้ยน้ำหวานก็ฮ้องเพลง กับของกิน เหล้าเบียร์บ่มีโอ้คักเด้อ คักของเพิ่นอยู่ ว่าสุขภาพเพิ่นก็โอเค หนึ่งบ่ได้สูบบุหรี่สองบ่กินเหล้า สามบ่เล่นการพนัน ก็ว่าโอเค แต่ก็ดีดี คือว่าพี่น้องทุกศาสนาเป็นมันดีเบิด สอนคนให้เป็นคนดีทุกศาสนาสอนคนเป็นคนบ่ว่าพุทธหรือคริสต์หรือทุกหรือ อีสังก็ตามทุกศาสนาแปลว่า สอนให้เป็นคนดีเบิด ทุกอย่างแต่มันแหวกแนวกันแหวกแนวกันการแต่ละคัมภีร์ของทุกศาสนาที่ว่าสอนกันนะพี่น้องเนาะ บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ อิหยังก็ ชาวโลกคือกันต้องฮักแพงกัน ทุกศาสนาทุกฮักแพงกันอยู่ในโลกใบเดียวกันนะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง <laughs> มันง่ายหลายพี่น้องก็สิรำคาญเนาะ สั่งปูนไว้ได้3สอบพี่น้อง ปูนเขียวพี่น้อง แล้วสิออก นั่งก่อน แพนด้า น่มาหาแล้วนั่นน่ะ มี3ตัวเนี่ยน้องนัดของน้องนัดเนี่ย ตัวนี้เป็นเอื้อยเนี่ยพี่น้อง นี่เป็นเอื้อย นี่เป็นน้องอันนี้น้องลาน้องลาซื้อคาร์บอย อันนี้แพนด้านี่นะตัวส้นนี่แพนด้านี่ เคลียร์เลยพี่น้องไอ้เคลียร์เลยให้นอนนะ มาเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนมาเคลียร์ก่อนมานะ เวลาถ่ายคลิปเพิ่นมาเคลียร์ได้เคลียร์ข้างๆข้างแอว <laughs> 3ตัวเพิ่นเนี่ยนะเห็นบ่เพิ่นเคลียร์แล้วเพิ่นเคลียร์เพิ่นไปเคลียร์เอ้นัดเพิ่นไป ไป ไปแล้วเพิ่น เริ่มตัวป่วนแล้วซะ มาพี่มาแพนด้าแพนด้า แน่เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ เลี้ยงแล้วก็แพงมันพี่น้องเอ้ยจะสิว่าจะได้แหละ เลี้ยงแล้วก็แพงซ้ำลูกพุ่นน่ะเนี่ย คันนี้ไปต่างแข็งต่างไกลๆ 2-3 มื้อมาเลยเหงาอยู่คือคนน่ะพี่น้องเอ้ย
บ้านมันทำมันหอม เนาะ
แพนด้าเอ้ย คาร์บอย คาร์บอยมาเนี่ย ตัวน้อยซื้อคาร์บอยพี่น้องอันนี้ นิต้า เนี่ยนั่นแพนด้าหัวหน้าเพิ่นนั่นเคลียร์เลยเห็นบ่พี่น้องเคลียร์แล้วเห็นบ่เคลียร์เลยพี่น้องเออ ไปเคลียร์แล้ว เพิ่นไปเคลียร์แอลแล้วพี่น้อง สำคัญนะเพิ่นน่ะแพนด้านั่นเคลียร์แล้ว อันน้องไปกวนน่ะ <laughs> มาพี่มาพอมา เจ้าอยากเจ้าจะทากันกินแล้วก่อนลูก ทาไปกินแล้วกันจังกิน ไปลูกไปไป ไป ไม่บ่เรียปากนะบ่เรียปากนะไป เคลียร์ละเคลียร์เลยพี่น้องเคลียร์ละ หมดเพิ่นลอกนี่กันแขกคนมาบางคนบ่ฮู้ก็ตกใจเด้อพี่น้องเอ้ยตื่น <laughs> เคลียร์แล้วโอ้ไปเคลียร์สนุกไป ไปเคลียร์สนุกสนุกก่อนไป แพนด้าแพนด้าพุ่นพุ่นไปไปพุ่นน่ะน่ะให้บอกให้บอก นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนลูกนั่งลง เออ เลี้ยงนักกระแพงเนี่ย
ว่าผมแหละ
มาเคลียร์เลยเด้พี่น้องนะ เริ่มเคลียร์เลยเด้
นั่งลง
นะเริ่มเคลียร์เลยเริ่มเคลียร์เลยพี่น้อง <laughs> เอามีบ่หัวปลาให้เอากินเนี้ยน่ะ
มีไหน
เนี่ย ตอนแรกจะกินต้มอะไรต้มมาให้กินนะต้มน้ำซุปไปกิน เนี่ยได้เลี้ยงแล้วกาแฟกัน ปลาเอาเบิดเอาเสียงนี้เนาะน้องนัดเย็บทองให้ลูก เกียงกักพี่น้องเอ้ยเกียงกัก
โอ้แซ่บอีหลีเด้
เกียงกัก
พี่น้อง
สาวอ้นเพิ่นก็กินบ่ได้ เพิ่นบ่สบายพี่น้อง
เราไปอยู่
ฮะเราไปไส ไปตลาดบ่
ตลาดแรก
อ๋อ โอเค โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้องเอ้ย เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่อหวัน tks แล้วก็ช่องน้องนัทพ่อหวันแม่น้อยนะพี่น้องเนาะ ขอบอกขอบใจ ที่ ให้เกียรติเข้ามารับชมช่องพ่อหวัน tks แล้วก็ช่องน้องนัทพ่อหวันแม่น้อย
บาย
คลิปหน้าเจอกันพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมอันลืมไปเลยพี่น้องเอ้ยขอท้ายคลิปขออวยชัยให้พร แล้วก็ให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงในเนื่องวัน คริสต์มาส โอเคบ๊ายบายพี่น้องคลิปหน้าเจอกัน ลาคลิปนะ บ๊ายบายนะ
จ้า
คลิปหน้าเจอกันพี่น้องบาย